สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้กับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ 22 พฤศจิกายน 2564 มาแต่เช้าเลยนะครับ ตี 5นำเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเรื่องบัตรคนจนมาเล่าให้กับท่านผู้ชม ทางบ้านฟังครับ ต่อไปครับในอนาคตข้างหน้า จะไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่มีบัตรคนจนแล้วนะครับ หลังการลงทะเบียนรอบใหม่ครับที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เมื่อลงทะเบียนรอบใหม่แล้ว จะ ให้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ใครได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหลังจากการลงทะเบียนรอบใหม่ครับจะให้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐทางบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก็คือจะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดใครไม่มีก็ไปถ่ายบัตรประชาชนไว้ให้เรียบร้อยนะครับอย่าตกข่าวนะครับประเด็นนี้นะครับเตรียมไว้เลยตั้งแต่ปัจจุบัน กรณีนี้จะเป็นปัญหาสำหรับ ผู้พิการที่ ไม่สามารถเดินทางไปถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนได้ประเด็นหนึ่ง ประเด็นที่สองผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถไป ถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดได้ คงจะแย่เพราะว่าจะไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ เพราะเขาให้ใช้สิทธิ์ผ่านบัตร ประชาชนสมาร์ทการ์ดเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ จะมีปัญหาในทางปฏิบัติแน่ๆในตอนเขาเปิดให้มีการลงทะเบียน รอบใหม่ นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ก็คิดว่า กระทรวงการคลังน่าจะหาวิธีการแก้ไขไว้แล้วล่วงหน้า คือคนที่ไม่สามารถไปถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนได้ เพราะเหตุเป็นผู้ป่วยติดเตียง เพราะเหตุเป็นผู้พิการไม่สามารถไปได้ ในขณะที่เปิด ลงทะเบียนใหม่นั้น กลุ่มนี้กระทรวงการคลังจะทำยังไงนี่ก็คือปัญหา หนึ่งที่กระทรวงการคลังจะต้องแก้ไข ใน คราวที่ มีการลงทะเบียนเราชนะเมื่อปีที่แล้วนะครับ ในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนในกลุ่มผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงกระทรวงการคลังเคยทำแล้วครั้งหนึ่งโดยการไปลงทะเบียนให้ถึงบ้านทำนองนี้นะครับ เขาไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดกระทรวงการคลังประสานงานกับสำนักทะเบียนราษฎร์ออกไปถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดให้ด้วย และ ลงทะเบียนเราชนะให้ด้วยในครั้งนั้นเมื่อปีที่แล้วนะครับ ถ้า ยังมีกลุ่มผู้พิการ ติดเตียงนะครับติดบ้านติดเตียงผู้พิการไปไหนมาไหนไม่ได้ ผู้ป่วยติดเตียง มีโอกาสที่กระทรวงการคลังจะทำแบบนั้นอีกก็คือ ถ้าเปิดลงทะเบียนปั๊บ เขาคงเดินทางไปลงทะเบียน ที่ หน่วยงานที่จัดให้ลงทะเบียนไม่ได้ และเขายังไม่มีสิทธิ์ลงทะเบียนด้วยซ้ำไปเพราะไม่มีบัตรประชาชนประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดนี่ เป็นสิ่งที่ท้าทายที่กระทรวงการคลัง จะต้องรับรู้รับทราบไว้ล่วงหน้าและหาวิธีแก้ปัญหา อาจจะได้ทำเหมือนไปลงทะเบียนเราชนะให้ถึงบ้านและถ่ายบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดให้ถึงบ้านด้วยเอาละครับเรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อไปติดตามข่าว นะครับ แต่สำหรับประชาชนทั่วไปที่มีความพร้อมแล้วแต่อยากจะได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่ใช่ได้บัตรครับแต่อยากจะได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐต่อไปนี้ต้องเตรียมประชาชนสมาร์ทการ์ดถ่ายบัตรมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วทีนี้การลงทะเบียนรอบใหม่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั้นจะต้องลงทั้งคนเก่าและคนใหม่แน่นอนเพราะ คนเก่าที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ขณะนี้นะครับ พอลงทะเบียนใหม่ปั๊บหากว่าได้รับสิทธิ์ บัตรก็ไม่ต้องใช้จะใช้สิทธิ์ทางบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดนะครับ ส่วนใครไม่ได้รับสิทธิ์ก็ไม่ได้นะ ส่วน คนใหม่คนยังไม่เคยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลยอยากจะลงก็ลงครับ ทีนี้พอลงเสร็จถ้าได้รับสิทธิ์ก็ใช้สิทธิ์ทางบัตรประชาชนนี่ก็คือข่าวใหม่ล่าสุดที่ออกมาจากการเปิดเผยของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายสันติพร้อมพัฒน์นะครับ นอกจากนี้นะครับ เรื่องเหล่านี้นอกจากเรื่องเหล่านี้แล้วครับยังมีเรื่อง เกณฑ์การลงทะเบียนใหม่ยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้ คณะกรรมการประชารัฐ เพื่อสวัสดิการ คณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการ เพื่อเศรษฐกิจและสังคมฐานรากนะครับ ประชุมกันแล้ว เคาะ รอบใหม่ใช้บัตรประชาชนแทนบัตรคนจนเรื่องที่1เคาะเรื่องที่2มอบหมายให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังไปจัดทำเกณฑ์ให้รอบคอบ เพื่อจัดทำเกณฑ์ใหม่ให้รอบคอบเพื่อให้เกณฑ์ที่ออกมานั้นครอบคลุมให้กลุ่มเป้าหมายที่เป็นคน สมควรได้รับบัตรเป็นผู้ได้รับต้องทำเกณฑ์ให้รอบคอบ และเมื่อทำเกณฑ์แล้วก็จะเสนอที่ประชุมครม.ต่อไปเมื่อที่ประชุมครม.อนุมัติเกณฑ์ตามที่เสนอลำดับต่อไปประกาศลงทะเบียน มีแนวโน้มอาจ จะลงทะเบียนได้ไวกว่า ข่าวเมื่อก่อนนี้ก็ได้คือถ้าสามารถทำได้ก็อาจจะลงทะเบียน ภายในไม่เกินสิ้นปี 64 นี้ก็ได้นะครับแต่ถ้า ไม่สามารถทำได้ขนาดนั้นถึงขนาดนั้นก็ต้องเป็นต้นปี 65 นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเกณฑ์ต่างๆต้อง เสนอครม.อนุมัติก่อนเมื่อครม.อนุมัติเกณฑ์จึงจะเกิดการลงทะเบียนต่อไปนะครับ แนวคิด เกณฑ์รายได้ครัวเรือน ไม่เกิน 200,000 บาทต่อปี จึงจะได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยออกมาว่า ในการจัดทำเกณฑ์ ว่าเกณฑ์รายได้ ว่าใครสมควรได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หรือใครไม่สมควรได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐมีแนวคิดตัวหนึ่งก็คือเกณฑ์รายได้ครัวเรือนนะครับ ไม่เกิน 200,000 บาทต่อปีจะมีสิทธิ์ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หากรายได้ครัวเรือน เกิน 200,000 บาทต่อปีไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐสักคนในครัวเรือนนั้นอันนี้ก็เป็นแนวคิดที่จะไปจัดทำเกณฑ์ แนวคิดนี้โหดนะครับค่อนข้างโหดเพราะว่า ต้องจนจริงๆจึงจะได้บัตรนะครับนี่ถ้าดูตามตัวเลขนี้นะครับ ถ้าใครไม่จนจริงๆไม่มีสิทธิ์ได้บัตรนะ อธิบายให้ฟังเพิ่มเติมดังนี้นะครับ คำว่าเกณฑ์ไม่เกิน เกณฑ์รายได้ครัวเรือนไม่เกิน 200,000 บาทต่อปีหมายความว่า เอาจำนวนคนในครอบครัวนั้น มารวมกันว่ามีกี่คนก่อน เสร็จแล้วเอารายได้ ของทุกคน ทั้งคนที่มีรายได้ กี่บาทต่อปีก็เอามาจดไว้ คนไม่มีรายได้สักบาทก็มาจดไว้0 บาททำนองนี้เพราะฉะนั้นในครัวเรือนหนึ่งจะมีทั้งคนมีรายได้ และคนไม่มีรายได้ คนมีรายได้ก็คือคนทำงานแล้ว คนไม่มีรายได้ก็คือ เด็กนะ นักเรียนนักศึกษาประมาณนี้อายุต่ำกว่า18 ปีนี่ไม่มีรายได้แน่นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาเฉพาะรายได้ของทุกคนมารวมกันก่อน เบื้องต้น ถ้ารายได้ทุกคนรวมกันเกิน 200,000 บาท บุคคลในครอบครัวนั้น จะไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ อันนี้เป็นเพียงแนวคิดนะครับก็ยังไม่ได้ เอาไป ทำเกณฑ์จริงๆแต่ว่ารัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวง การคลังก็ได้เปิดเผยออกมาทำนองนี้ครับ ผ่านการลงข่าวตามสื่อต่างๆไปแล้วนะครับ กรณีรายได้ครัวเรือนรวมกันเกิน 200,000 ไม่ได้ รับสิทธิ์นะครับสักคนเลย แต่ถ้ารายได้ทุกคนรวมกัน ไม่เกิน 200,000 บาทต่อปีนะครับรายได้ต่อปีรวมกันทุกคนไม่เกิน 200,000 บาทต่อปี ก็จะมีสิทธิ์ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ว่า ไม่ได้หมายความว่าจะได้ทุกคนนะครับ มีขยักที่สองอีกสมมติว่ารายได้รวมกัน ไม่เกิน 200,000 บาทต่อปี ก็ต้องไปดูรายได้ รายบุคคลอีก ถ้ารายได้รายบุคคลมีคนใดรายได้เกินแสนต่อปี ถึงแม้ว่ารายได้ครัวเรือนรวมกันไม่เกิน 200,000 บาทต่อปีแต่มีคนใดที่มีรายได้เกินแสนบาทต่อปีคนนั้นก็จะไม่ได้ ส่วนคนจะได้ก็คือคนที่มีรายได้ไม่ถึง แสนบาทต่อปีจะได้นะครับ เห็นไหมครับจะมีสองขยักนะครับขยักแรกเอารายได้มารวมกันก่อน ถ้าเกิน 200,000 บาทไม่ได้สักคน ขยักที่หนึ่งนะครับ ในขณะที่ขยักที่หนึ่งรวมกันแล้วทุกคนรายได้รวมกันทุกคนถ้าไม่เกิน 200,000 บาท เบื้องต้นครอบครัวนั้นมีสิทธิ์จะได้รับสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นข้อหนึ่ง ส่วนข้อต่อไปก็ต้องไปดูข้อ2อีกว่าใครรายได้เกินแสนบาทไม่ได้ต่อปี จะไม่ได้บัตรจะไม่ได้สวัสดิการแห่งรัฐนะครับส่วนใครรายได้ต่ำกว่าแสนบาทจะได้สวัสดิการแห่งรัฐจะเป็น2ขยักแบบนี้นะครับ ซึ่งคนที่จะมีสิทธิ์ ได้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐก็ต้อง1ครับ18 ปีขึ้นไปนะครับ 2รายได้ครัวเรือน รวมกันแล้วไม่เกิน 200,000 และ3เมื่อรายได้ครัวเรือนรวมกันแล้วไม่เกิน 200,000 รายได้ส่วนตัวคนที่จะ ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องไม่เกินแสนด้วยก็จะประมาณนี้นอกจากนั้นยังมีรายได้ยังมีข้ออื่นๆที่จะเอาไปประกอบเป็น เกณฑ์ว่าใครจะได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐใครจะไม่ได้สิทธิ์ซึ่งขณะนี้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังกำลังดำเนินการจัดทำ เกณฑ์อยู่นะครับเกณฑ์ลงทะเบียนรอบใหม่เกณฑ์ใครจะได้สิทธิ์ จะไม่ได้สิทธิ์เมื่อทำเกณฑ์เสร็จสรรพตรวจสอบหลายขั้นตอนเสร็จสรรพแล้วก็จึงจะเสนอเข้าที่ประชุมครม.ต่อไป หากเสนอเข้าที่ประชุมครม.เห็นชอบ ต่อไปก็จะใช้เกณฑ์ตามที่ครม.เห็นชอบ นะครับเมื่อได้เกณฑ์ที่ครม.เห็นชอบแล้วลำดับขั้นต่อไปโน้นจึงจะ พูดถึงการประกาศลงทะเบียนรอบใหม่ ก็มีโอกาสที่จะ ลงทะเบียนรอบใหม่ภายในปี 64 ก็ได้ ถ้าเกณฑ์ทำเสร็จไวเสนอครม.ไว และหลังจากนี้ไป โควิดซาลงด้วยไม่มีปัญหาเรื่องโควิด เกณฑ์พร้อมถ้าสมมติว่าเกณฑ์ครม.อนุมัติแล้วต่อไปก็ประกาศลงทะเบียน แต่ถ้าการประกาศลงทะเบียนไม่สามารถทำได้ภายในปี 64 ก็จะเป็นต้นปีพ.ศ. 2565 อย่างแน่นอนครับ ทั้งหมดก็คือรายละเอียดเกี่ยวกับความเคลื่อนไหว ด้านสวัสดิการแห่งรัฐของพี่น้องประชาชน คนไทยในช่วงนี้ ก็คิดว่าคลิปนี้ ท่านผู้ชมที่มาชมมาฟังคลิปนี้ก็คงจะได้รับสาระเรื่องราวเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ต่อไป สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ